พีรพัฒน์ครับ part สาม ราคาปัจจุบันบาทเจ็ดสิบสองตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันบาทหกสิบห้าตังค์ครับ ราคาปัจจุบันบาทเจ็ดสิบสองตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันบาทหกสิบห้าตังค์ พีรพัฒน์เมื่อ ห้าหก วันที่แล้ว นับวันที่เปิดตลาดอย่างเดียวนะนะครับ ยังเป็นขาลงอยู่เลยนะครับ แต่วันนี้ขึ้นมายืนเหนือเส้นสองร้อยวัน มุมมองเป็นขึ้นแล้วครับ เป็นขึ้นแล้วนะ จริงๆเนี่ยขึ้นจริงๆจะเป็นวันนี้เลยนะครับ สองแท่งที่แล้วยังเป็นกึ่งๆ ยังขนาบเส้นอยู่ แต่แท่งวันเนี้ย แต่แท่งวันเนี้ยยืนเหนือเส้นสองร้อยวันที่ชัดเจนเลย ก็เลยอัพ part สามสักนิดหนึ่งนะครับ พีรพัฒน์เป็นหนึ่งตัวกับหุ้นปั้นพอร์ตด้วยนะนะครับ ดูภาพใหญ่พีรพัฒน์ครับ ปรับไป time frame ไหนก็ได้ที่เห็นพีรพัฒน์ตั้งแต่เข้าตลาด ใช้ time frame quarter ก็ได้ครับ พีรพัฒน์ตั้งแต่เข้าตลาด อืม แบบนี้นะ แบบนี้นะ นะครับ หรือจะใช้ time frame นี้ มันก็ได้ ถูกไหมนะครับ ผมขอใช้ time frame quarter ละกันนะครับ คำถามคือ คำถามคือ บาทเจ็ดสิบสองตังค์สำหรับพีรพัฒน์เป็นถูกหรือแพง ตั้งแต่เข้าตลาดเลยนะ พีรพัฒน์เข้าตลาดประมาณปี สองพันยี่สิบ เข้าตรงนี้จบตรงนี้ เห็นไหม แสดงว่าแพงของพีรพัฒน์อยู่นี่ ถูกไหม ถูกจริงๆของพีรพัฒน์อยู่นี่ เข้าใจไหม อ้าว แล้วบาทเจ็ดสองถูกหรือแพงอ่ะ อีกครั้งนะครับ ถูกของพีรพัฒน์เนี่ย อยู่ประมาณ บาทสิบหกสตางค์ แพงของพีรพัฒน์เนี่ย อยู่ประมาณ สองบาทสิบตังค์ คำถามคือ แล้วบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ถูกหรือแพง วัดยังไงอ่ะ อ่ะ วัดอย่างนี้ครับ หารครึ่งเลย หารครึ่งระหว่างไอ้สองบาทสิบกับบาทสิบหกสตางค์นี่แหละ ครึ่งทางเท่าไหร่ บาทหกสิบสามสตางค์ แสดงว่า บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เป็นโซน แพง ถูกไหม เป็นโซนแพงก็จริง แต่ คุณไปดูใน day ก่อน ว่าตรงนั้นมันเป็นแนวรับหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะนะครับ แต่จริงผมก็อยากได้บาทสามสิบ บาทสี่สิบแหละ แต่ดูอาการแล้วนางก็คงไม่ลงแล้วนะครับ อืม นะครับ เพราะเห็นจากการพักฐานครั้งนี้ก็คิดว่าจะพักลงไปบาทสามสิบ บาทสี่สิบ ซึ่งเราก็รอกันอยู่ตรงนั้นเพื่อจะปั้นพอร์ตอีกรอบ เห็นว่านางไม่ลง ไม่ลงก็ไม่เป็นไร ผมก็จะสามารถเอามาเทรดเล่นรอบได้ แต่ไม่นำมาปั้นพอร์ตแล้ว อย่าลืมนะ เทรดเล่นรอบเก็งกำไร จะมีจุด stop loss ไปหาจุด stop loss กันด้วยนะนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าเหนือบาทหกสามถึงสองบาทสิบเป็นโซนแนวต้านแล้ว เราจะไม่ใช้พีรพัฒน์ปั้นพอร์ตอีกแล้ว เราจะใช้ในการเล่นรอบเก็งกำไร แต่รอบของผมก็เหมือนเดิมอะบาทแปดสิบ บาทเก้าสิบ สองบาทเหมือนเดิมนะครับ อืม ประมาณนี้ แต่ถ้าถูกของพีรพัฒน์นะ คุณจำไว้นะ ถ้าถูกของพีรพัฒน์ ถ้าวันใดวันหนึ่งหรือว่าปีหน้าหรือว่าเขาไปสองบาทครั้งที่แล้วรอบหน้า หรือเขาไปสองบาทรอบหน้า แล้วเขาย่อมาหลุดบาทหกสาม โซนที่ถูกของพีรพัฒน์คือใต้บาทหกสามลงไปนะ ถึงจะเก็บปั้นพอร์ตได้ ตรงนั้นถูกไหมนะครับ สรุปเป็นโซนแพง ตั้งแต่บาทหกสามถึงสองบาทสิบตังค์นะครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไร มาดูว่าต้นเทนจ๋าของพีรพัฒน์จริงๆอยู่ตรงไหน อืม ต้นเทนจ๋าของพีรพัฒน์จริงๆเนี่ย จากที่เขาปรับฐานไปตรงเนี้ย บาทสิบหกสตางค์แล้วก็ไม่เคยลงมาเยี่ยมชมที่บาทสิบหกสตางค์อีกเลยนะครับ แล้วเขาขึ้นไปทำต้นเทนจ๋าตรงนี้ครับ ตัวนี้ โซนต้นเทนจ๋าของพีรพัฒน์คือโซนประมาณบาทสามสิบถึงบาทห้าสิบตังค์อืมนะครับ คำถามคือแล้วมันจะลงไหม คำตอบคือไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้ว่าหุ้นจะลงไปตรงนี้ แล้วหุ้นจะขึ้นไปตรงนู้น เราคงรวยกันทั้งตลาดไปแล้ว ถูกไหมนะครับ มีเขาคนเดียวที่รู้ แต่เราอะสามารถดูกราฟได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้มันปลอดภัยนะ เฮ้ย ตรงนี้มันแนวรับนะ เฮ้ย ตรงนี้แนวต้านนะ หนีดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดู รู้ไปแล้วนะ ปรับฐานบาท สิบหก ตังค์ ดอยสุด สองบาทสิบ ครึ่งทางบาท หกสิบสาม จากบาท หกสิบสาม ถึง สองบาทสิบ เป็นโซนแนวต้าน แต่ทำไมเราเล่นรอบได้ คุณเห็นแท่งวันนี้ไหม เขียวปีเลย ถูกไหม พรุ่งนี้แช่งให้ย่อนะ จะได้เก็บบาท หกสิบห้า กับบาท หกสิบแปด ถูกไหมนะครับ อ่านกรอบปัจจุบันของพีรพัฒน์ ผมอ่านกรอบใหญ่นิดนึงนะ บางคนอาจจะอ่านกรอบปัจจุบันของพีรพัฒน์แค่นี้ก็ได้ แนวต้านแค่นี้ แนวรับแค่นี้ แต่ผมจะอ่านแบบกรอบใหญ่ของมันเลย คือกรอบนี้ นี่กรอบนี้ แนวรับตรงนี้ แนวต้านตรงนี้เลยนะครับ ใครจะอ่านกรอบสั้นก็ได้ เทรดสั้นก็ได้นะครับ คือจบบาทเก้าสิบก็เลิกกัน ประมาณนี้นะครับ แนวรับในกรอบปัจจุบันของพีรพัฒน์บาทห้าสิบเอ็ดตังค์ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของพีรพัฒน์สองบาทสิบตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางบาทแปดเอ็ด อ้าวยังไม่ถึงนี่ อู้สบายเรานะครับ ครึ่งทางบาทแปดสิบเอ็ดสตังค์ ซึ่งตอนนี้ก็มันยังไม่ได้ครึ่งทาง อืม นะครับ ยังบาทเจ็ดสิบสองอยู่เลยนะครับ ตอนนี้พีรพัฒน์อยู่ใต้บาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ถึงบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ ซึ่งแปลว่ายังอยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือโซนนี้ แนวรับในกรอบปัจจุบันในเดย์ อืม แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งหรืออาทิตย์หน้าหรือพรุ่งนี้ พีรพัฒน์เบรกบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ได้จะเป็นโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันแล้วนะ คือจะเริ่มเป็นโซนขายแล้วอะอืม นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันคือบาทหกสิบห้าสตางค์ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันคือบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ แนวรับหลังพิงฝา บาทหกสิบเอ็ดสตางค์ ถ้าพีรพัฒน์ไม่หลุดบาทหกสิบเอ็ดไม่หลุดบาทหกสิบห้า โอกาสลงจบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ และวันนี้ก็โชว์สเต็ปขึ้นเขียวแท่งสวยๆเหนือเส้นสองร้อยวันไม่แหย่หลุดเส้นสองร้อยวันอีกเลยด้วยแหละ อืม นะครับ แนวต้านแรกบาทเจ็ดสามแนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไป บาทเจ็ดสิบหกสตางค์ แนวต้านถัดไป บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมจะบอกก่อนตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะ ถ้าเราตีกลมๆเนี่ย ถ้ามันไป test บาทแปดสิบมันต้องย่อ อันนี้ในแนวคิดผมนะ ถ้าไป test บาทแปดสิบมันอาจจะมีย่อบ้างอืม ถ้าย่อมาสักบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสี่อ่าแล้วไม่หลุดเนี่ย โอกาสเราก็เราอาจจะ take กำไรบาทแปดสิบไปก่อนแล้วลงมารับใหม่ หมายถึงถ้ามันย่อนะถ้ามันย่อนะถ้ามันปิดแท่งใดแท่งหนึ่งในวันไหนก็ได้แล้วมันปิดแถวแถวบาทแปดสิบแล้วมันแดง โอกาสมันอาจจะย่อบ้างอาจจะย่อบ้างนะครับแต่ถ้า ถ้ามันไม่ย่อ ถ้ามันไปปิดเหมือนแท่งวันนี้ไปปิดตรงบาทแปดเอ็ดแล้วเขียวเป๊ะเต็มแท่งเลยโอกาสที่มันจะไปต่อเป็นไปได้สูง แนวต้านถัดไปจากบาทแปดเอ็ดใช่ไหมบาทแปดห้า ถ้ามันจะย่อจริงมันจะย่อตรงนี้มันจะย่อตรงบาทเก้าเอ็ดอืม นะครับมันจะย่อตรงบาทเก้าเอ็ดนะครับ ถ้า จากบาทเก้าเอ็ดย่อมาไม่หลุดบาทแปดห้าไม่หลุดบาทแปดศูนย์เลขกลมๆนะครับ โอกาสที่จะเหวี่ยงตัวไปสองบาท เป็นไปได้ ตามนิสัยของพีรพัฒน์เลย นะประมาณนี้แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของพีรพัฒน์สองบาทสิบตังค์นะครับ แต่วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยวันนี้ แนวรับแรกบาทหกห้าแนวต้านแรกบาทเจ็ดสาม คุณดูนี่นะ คือ มันต้องมีจุดวาง stop loss ถ้าเข้าบาทเจ็ดสามแล้ว stop loss บาทหกห้าไม่ใช่ไม่ใช่ลึกไปลึกไปนะครับเอาครึ่งแท่งเขียวแล้วกัน ครึ่งแท่งเขียวประมาณ บาทหกแปดได้ไหม อ่ะบาทหกแปด บาทหกแปดแล้วกันครับก็ไม่ครึ่งมากนะครับอืมนะครับแต่ผมดูไว้ว่าถ้าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้พีรพัฒน์เนี่ยย่อไม่หลุดบาทหกแปด มุมมองเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ และจะขึ้นได้แรงต้องเบรกบาทเจ็ดสิบสามก่อนนะครับอืมแต่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ชนชนนะเกิดแต่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ผ่านบาทเจ็ดสิบสามแล้วลงมาพักตัวบาทหกแปดอ่ะ ก็คงยังไม่ไปในอาทิตย์นี้หรอกอืมนะครับอาจจะไป อาจจะไปแบบเริ่มมีแรงซื้อก็คงจะเป็นวันศุกร์หรือวันจันทร์หน้าอะไรประมาณนี้อาจจะพักบ้างนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้แบบไม่หลุดบาทหกแปดเลยแล้ววิ่งทะลุบาทเจ็ดสิบสามไปต่อเนี่ยโอกาสก็จะไปเทสบาทแปดสิบเป็นเรื่องปกติเลยนะ นิสัยของพีรพัฒน์นี่เราเทรดกันมาหลายรอบมากนะ รอบนี้นี่รอบที่สี่แล้วนะนะครับอืมนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่สามแต่บางคนเขารอบที่สี่กันแล้วอะเออนะครับคือเขาเทรดตัวนี้จนชินกันเลยนะครับเป็นหุ้นที่ดีหนึ่งตัวด้วยนะนะครับ ย้ำก่อนว่าพีรพัฒน์รอบนี้ไม่ได้ปั้นพอร์ต เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าปั้นพอร์ตเนี่ยมันต้องต้นทุนประมาณบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบก็ยังดีแต่มันไม่ได้ไงมันไม่ได้เขายังไม่ลงนะครับ นะครับถ้าลงก็ดีนะถ้าลงก็ดีนะครับเพราะก็แบ่งแบ่งเงินไว้รอเหมือนกันนะครับ ถ้ามันยังไม่หลุดบาทหกสิบเอ็ดมันก็ยังไม่ลงนะอืมนะครับยิ่งไม่หลุดบาทหกสิบห้ายิ่งไม่ลงใหญ่เลยนะครับก็จะไป test แบบบาทเก้าสิบสองบาทที่เดิมนะครับอืมนะครับสองบาทสิบก็ ผมก็ไม่มองมากไกลขนาดนั้นครับก็สองบาทนี้ก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำกันแล้วนะนะครับงั้นขอพีรพัฒน์เป็นเล่นรอบเล่นรอบนะครับ pattern N ก็จะมานะจ๊ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะ buy sell สรุปแผน เก็งกำไรเล่นรอบพีรพัฒน์อีกหนึ่งครั้ง แนวรับแรกบาทหกห้าแนวรับ stop loss คือบาทหกแปด แนวรับหลังพิงฝาคือบาทหกสิบเอ็ดจริงๆก็อยากได้แหละแต่เขาไม่ลงไง นะครับแนวต้านแรกบาทเจ็ดสิบสามแนวต้านถัดไปบาทเจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบเอ็ดก่อนตรงนี้อาจจะมีย่อบ้างคุณดูแท่งเทียนในวันนั้นละกันว่ามันปิดแดงหรือเปล่าก็เทกำไรตรงบาทแปดสิบกลมๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไปถึงบาทแปดสิบแล้วย่อกรณีย่อเนาะแล้วย่อมาแล้วก็จะมาเก็บแถวบาทเจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบสี่กันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วถ้ากลับไปเบรกบาทแปดสิบบาทแปดสิบเอ็ดได้อีกครั้งแนวต้านถัดไปบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบแล้วสองบาท แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของพีรพัฒน์สองบาทสิบตังค์ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ กรณีแรก ถ้าพรุ่งนี้ เปิดมาแล้วไม่ผ่านบาทเจ็ดสิบสามเปิดแดงอะไรเงี้ยไม่ผ่านบาทเจ็ดสิบสามแล้วลงมาย่ำแถวบาทหกสิบแปดบาทหกสิบห้าเป็นโอกาส เก็บอีกครั้งอ่าพูดอย่างนี้ก่อนสำหรับคนไม่มีของแต่ถ้า แต่ถ้าเขาไม่ลงล่ะถ้าเขาไม่ลงก็ไม่ต้องไปไล่นะครับถ้าเขาไม่ลงถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่แย่บาทหกสิบแปดเลยไม่แย่บาทเจ็ดสิบเลยแล้วเบรกบาทเจ็ดสิบสามไปต่อก็ ก็จบกันที่บาทแปดสิบก่อน จบกันที่บาทแปดสิบต่อแต่ ถ้ากรณีไปอยู่บาทแปดสิบยังปิดเขียวเหมือนแท่งวันนี้อีกนะ ปิดค่อมแบบค่ากลางอะ่ะแล้วปิดเขียวเนี่ยโอกาสจะไป test บาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบสองบาทเป็นไปได้เรื่องปกติเลย ของพีรพัฒน์นะครับแต่อยากให้ย่อมากกว่าอยากให้ย่อมากกว่านะครับก็ลองดูกันละกันว่าคนมีของคนไม่มีของต้องวางแผนยังไงครับพีรพัฒน์ part สามประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับสมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ